สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เกี่ยวกับอ้อยที่เราปลูกท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ อายุก็ นะครับถึงวันนี้นะครับก็ นะครับแปดเดือนกว่านะครับ ทีนี้นะครับจากสิ่งที่เราลงมือทำ นะครับ แล้วก็ ผ่านการเรียนรู้นะครับมานะครับ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยนะครับ ถึงวันนี้นะครับอ้อยอายุแปดเดือนเนี่ยแปดเดือนกว่านี้ นะครับ เขานะครับ ให้เราได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับตัวเขาก็หมายถึงอ้อยนะครับ อะไรมั่งนะท่านผู้ชมนะครับ อย่างแรกนะท่านผู้ชมก็คือ นะครับ ลักษณะของ ของลำอ้อยโดยทั่วไปเนาะนะครับ นะครับ นับตั้งแต่นะครับ ความยาวนะท่านผู้ชม นะครับ ความยาวของ ของลำอ้อยนะครับ นะครับนะครับ จากตัวอย่างที่ผมนำมาเล่าผ่านคลิปวิดีโอนะครับ ผมวัดได้ความยาวตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ นะครับ ร้อยนะครับร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ จำนวนนะครับจำนวนปล้องข้อนะครับก็ประมาณนะครับสิบห้านะครับสิบห้าปล้องนะครับ นะครับ ความยาวนะครับแต่ละปล้องก็ประมาณโดยเฉลี่ยก็ประมาณ นะครับสิบสองเซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรา ได้เรียนรู้กับเขานะครับสำหรับอ้อยอายุแปดเดือนท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมปลูกอ้อยแล้วเนาะนะครับ อยากจะรู้ว่าอ้อยของเราเนี่ยนะครับ ได้น้ำหนัก นะครับโดยประมาณนะครับได้น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลขึ้นไปเนี่ยนะครับ นะครับเราต้องสังเกตหรือว่าเราต้อง นะครับพิจารณาอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คืออย่างที่ผมนำเรียนนะครับก็คือ ความสูงหรือว่าความยาวของ ของลำอ้อยท่านผู้ชมจะให้น้อยกว่า นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปท่านผู้ชมนะครับหรือว่าหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม สองก็คือนะครับจำนวนนะครับ ลำปล้องของเขาเนี่ยอย่างน้อยๆก็ นะครับจะให้ต่ำกว่า สิบห้าลำปล้องขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าต่ำกว่านี้นะท่านผู้ชมนะครับเรา เราจะไม่ได้นะครับน้ำหนักอ้อยนะครับที่เป็นนะครับที่เป็นลำสดเนาะนะครับ หนึ่งกิโล นะครับ นะครับ สิ่งที่บ่งบอกชัดเจนที่สุดก็คือ นะครับพื้นที่หน้าตัดของ ของลำอ้อยนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ลำอ้อยนะครับหนึ่งลำเนี่ยนะครับควรมีพื้นที่หน้าตัดนะครับหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะครับโดยที่ว่าเราแบ่งครึ่งเนาะสำหรับอ้อยนะครับ ที่มีความยาวนะครับ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งเมตรหกสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวอย่างเนี่ยผมเอามานะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็คือความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะนะครับ ทีนี้ผมนะครับมาตัดแบ่งครึ่งนะครับ ผมลองวัดพื้นที่หน้าตัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตกอยู่ที่ประมาณนะครับสองเซนติเมตร สองเซนสองจุด นะครับสองเซนกับเจ็ดมิลนะท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้นะครับ จากลำอ้อยลำนี้แหละนะครับ พอเราเอาขึ้นตาชั่งวัดนะท่านผู้ชม เราก็จะได้น้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ ครับขึ้นชั่งแล้วนะครับ ได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโลสองขีดนะท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับ นะครับจากสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยท่านผู้ชมมันก็พอจะอนุมาน คร่าวๆได้นะว่าอ้อยอย่างน้อยๆนะครับความยาวของอ้อยเนี่ย จะให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ หรือว่าความสูงนะครับจะให้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ แล้วก็ จำนวนปล้องนะครับอย่างน้อยๆนะครับ ก็น่าจะประมาณสิบห้าปล้องขึ้นไปเนาะนะครับ นะครับแต่ละปล้องความยาวก็ตกที่ประมาณนะครับ สิบนะครับสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับอันนี้นะครับผมเอาตัวอย่างมาให้ดูก็คือโดยเฉลี่ยความยาวของ ลำปล้องเขาตกที่ประมาณสิบสองเซนติเมตรนะท่านผู้ชมนะครับ แล้วอย่างที่สามก็คือพื้นที่หน้าตัดเนี่ยท่านผู้ชมเป็นตัว นะครับ บ่งชี้เรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำหนักของเขานะครับ นะครับ ถ้าพื้นที่หน้าตัดมันน้อยนะท่านผู้ชมน้ำหนักมันก็ ก็น้อยไปด้วยเนาะนะครับถึงแม้ว่า เราจะได้จำนวนลำป้อง นะครับ มากกว่า สิบหก สิบเจ็ด ลำป้องไปก็ตามเนาะหรือว่าความยาวไปก็ตามนะครับแต่ว่า ถ้าอ้อยเราไม่อวบอ้วนหรือว่าไม่ ไม่สมบูรณ์หรือว่าพื้นที่หน้าตัดไม่กว้าง นะครับพอเนี่ยมัน นะครับ ถ้าเรานำมาชั่งนะครับโดยน้ำหนักสดเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้ได้น้ำหนักไม่ ไม่ถึงหนึ่งกิโลเนาะนะครับ นั่นก็หมายถึงนะครับจำนวนอ้อยที่เราปลูกนะท่านผู้ชมต่อกอเนาะนะครับหรือหลายๆกอนะท่านผู้ชม สมมุติว่า ท่านผู้ชมนะครับปลูกอ้อยไว้เนาะนะครับโดยเฉพาะอ้อยชุดแรกเนี่ยนะครับ นะครับ มีลำต้นนะครับที่สามารถนำไปรีดน้ำได้เนี่ยนะครับสิบ สิบลำต้นขึ้นไปหรือว่าสิบลำขึ้นไปเนี่ยนะครับ แสดงว่ากอนั้นนะครับเรามีน้ำหนักอ้อยหรือว่า อ้อยให้น้ำหนักเรามาแล้วนะครับไม่ต่ำกว่าสิบโลท่านผู้ชม นะครับ นะก็ประมาณสิบสองโลเนาะตอนกอถ้าเราปลูก นะครับสิบกอนะครับเราก็จะได้น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับเล็กน้อยเนาะนะครับ หรือถ้าใครปลูกเป็นร้อยนะครับท่านผู้ชมเป็นร้อยมันก็ ครับ ก็อาจจะได้น้ำหนักอ้อยนะครับเป็น เป็นตันนะท่านผู้ชม นะครับเป็นตัน แล้วก็ หนึ่งพัน กิโลขึ้นไปเนาะนะครับ อันนี้ก็พอจะทำให้เห็น เห็นเห็นจำนวนอ้อยที่เราปลูกนะครับว่าถ้าเราปลูกอ้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหลุมนะครับก็ขอให้เฉลี่ยว่าเออ นะครับอ้อยหนึ่งร้อยหลุมเนี่ยนะครับ แต่ละหลุมนะครับตกเฉลี่ยนะครับก็ประมาณสิบ สิบลำนะครับลำหนึ่งตกประมาณ หนึ่งกิโลเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราได้จำนวน จำนวนต้นอ้อยแล้วก็น้ำหนักอ้อยที่ค่อนข้าง ชัดเจนหรือว่าใกล้เคียงที่เราคาดการไว้นะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นการ ประเมินคร่าวๆแล้วก็มานำมาเล่าผ่านคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาว่า นะครับ เราปลูกอ้อยหนึ่งลำเนี่ย หรือว่าอ้อยหนึ่งลำเนี่ย ให้เราได้อะไรมั่งเนาะให้ เราได้เรียนรู้อะไรมั่งนะครับจาก จากตัวเขาที่ให้เรามานี่ท่านผู้ชมเนาะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมนำมาเนี่ยก็คือ นะครับอายุอ้อยนะครับต้องแปดเดือนขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับถึงนำมาเราผ่านคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ ได้ดูและได้พิจารณานะครับ ครับถ้าอ้อยของท่านผู้ชมเนาะมันอวบอ้วนแล้วก็พื้นที่หน้าตัดมันกว้างแล้วก็ได้จำนวนลำป้องยาว นั่นก็หมายความว่านะครับมันเป็นกำไรล้วนๆสำหรับท่านผู้ชมนะครับ นะครับแต่ว่าคร่าวๆก็คือนะครับถ้าเราดูแลง่ายเนาะ นะครับไม่ยุ่งยากนะครับโดยเฉพาะผมปลูกอ้อยแบบแบบปลอดภัยนะก็คือผมผมปลูกแบบ นะครับ ธาตุอาหารที่ผมให้ใช้ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นพวกน้ำหมักนะครับพวกน้ำหมัก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับก็มีขี้เถ้านะครับขี้เถ้าถ่านนะครับแกลบดิบแกลบดำนะครับ ก็นำมาคลุกเคล้าเพื่อเป็นธาตุอาหารแล้วก็เป็น นะครับ วัตถุดิบ นะครับเพื่อเสริมสร้างให้อ้อยนะครับเขา นะครับชอนชัยหาอาหารได้ได้เก่งหรือว่าเสริมสร้างความแข็งแรงให้อ้อยอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับเกี่ยวกับอ้อยที่เราปลูกนะครับว่าอ้อยหนึ่งลำเนี่ยนะครับ นะครับปลูกอ้อยหนึ่งลำเนี่ยให้ได้หนึ่งกิโลเนี่ยนะครับ เราควรนะครับ เรียนรู้จากเขาอะไรมั่งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับยังไงนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ